มาแล้วมาแล้วรัฐบาลไทยงวดใหม่อาจารย์นอตตี้ฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะ ก็มาพ้อกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่สามธันวาคมเนาะจ้ะเป็นจังไดกันแน่นอนงวดที่ผ่านมา หนึ่งธันวาคมผู้ใดโชคดีกันแน่บ่จ้ะผู้ใดโชคดีหมานแอดมินก็ ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดใหม่เนาะจ้ะงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ ชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้ะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เด้งบนเด้งล่างเลยพี่น้องผลงานดีอย่างแห้งเลยพี่น้องเด้งบนเด้งล่างสำหรับแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้ะบนเก้าเจ็ดล่างเก้าหนึ่งจ้ะ ต่อด้วยแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลนะจ๊ะซึ่งก็ให้เขาเช่นเดียวกันเนาะจ้ะตกท้ายด้วยแนวทางของแอดสุยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางก็ได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์นอตตี้กันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งธันวาคมเพิ่นก็ให้เขาตัวเด่นรับเก้าแล้วก็ให้เขาสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือเก้าหนึ่งซึ่งเป็นชุดเน้นพี่น้องต่อด้วยแนวทางชุดเต็มเนาะจ้ะให้เขาเช่นเดียวกันเนาะจ้ะสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือเก้าเจ็ดตรงๆเช่นเดียวกันเนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์นอตตี้เด้อพี่น้องเด้อบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่องวดใหม่กันเลยจ้ะสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งอาจารย์นอตตี้ก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นชุดเน้นเช่นเดิมเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้ตัวเด่นไปที่หลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเด่นเจ็ดเนาะจ้ะซื้ออีหยังก็ได้ให้มีเจ็ดผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะหลักเจ็ดชุดสองตัวที่ให้มากก็คือเจ็ดหก หกเก้า และเจ็ดหนึ่งเนาะจ้ะเม็ดเดียวให้ไปที่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อซึ่งเป็นเลขโตเก่าเนาะพี่น้องเนาะอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องออกแล้วก็ออกอีกได้เช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจุดสามโตเจ็ดเก้าหกและเจ็ดเก้าหนึ่งจ้า เจ็ดเก้าหกและเจ็ดเก้าหนึ่งฟันเจ็ด เจ็ดหก หกเก้า เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดจ้าแนวทางของอาจารย์นอตตี้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของบ้านไผ่เมืองพลกันต่อแล้วจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบหกก็ให้เข้าเลขไทยสองตัวบนเช่นเดียวกันเนาะจ้านั่นก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางบ้านไผ่เมืองพล มาเบิ่งต่อกันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อด้วยจ้ะ เพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วสองตัวแปดหางเช่นเดิมเนาะจ้ะ หลักสี่ก็คือสี่สอง สี่สาม สี่หกและสี่เจ็ดจ้ะ สี่สอง สี่สาม สี่หกและสี่เจ็ดหลักห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกและห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกและห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางบ้านไผ่เมืองพลแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ แอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันแนวทางจุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดสุยเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้มา สองโตแปดหางเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด สามหก สามแปดและหกแปดเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด สามหก สามแปดและหกแปดจ้าแนวทางของแอดซุยเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้ะซึ่งให้เขาเด้งบนเด้งล่างเลยพี่น้องแล้วก็แนวทางของบ้านไผ่เมืองพลแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า